ครับ ปกติแล้วนะครับเวลาคนเห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดปกติบนอากาศเนี่ยนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะระบุได้เนี่ย ทุกคนก็จะบอกว่าเป็น UFO นะครับก็คือ Unidentified Object นะครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับมันเป็นเครื่องบินได้ไหมนะฮะเครื่องบินถ้ามันมีแสงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เป็น บินตอนกลางคืนใช่ไหมครับแต่จากคลิปนี้เนี่ยนะฮะ เราทราบว่ามันอยู่ในช่วงเวลาช่วงเย็นก็คือพระอาทิตย์ตกดิน นะครับอยู่ในช่วงประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็น นะครับซึ่งเครื่องบินเนี่ยบินตลอดเครื่องบินพาณิชย์นะครับบินตลอดเลยทุกชั่วโมงนะครับหรือทุกครึ่งชั่วโมงก็ว่าได้เราจะเห็นมันบ่อยเพราะนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นลักษณะนี้ได้เช่นกันนะครับก็คือว่า เวลาเครื่องบินบินนะครับอ่ามันอย่างเงี้ยนะฮะเครื่องบินบินมาอย่างเงี้ยแล้วพระอาทิตย์นะฮะแสงมันกระทบ นะฮะแล้วก็ไปเข้า ตาเราที่เรามองเนี่ยนะครับมาเจอเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนเครื่องบินอ่ามันมีแสงใช่ไหมครับแต่แสงที่เราเห็นเนี่ยก็คืออาทิตย์ดวงอาทิตย์นะฮะอีกด้านหนึ่งที่กระทบ ถ้าเราสังเกตแนวแนวบินของเครื่องบินเนี่ยมันจะบินเป็นเส้นตรง ไปตลอดเลยนะครับบินไปเส้นตรงโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็คืออ่าเครื่องบินนะครับอ่าน่าจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์ นะครับที่เขาบินทั่วไปเนี่ยนะครับโดนแสงอาทิตย์กระทบแล้วก็มาเจอดวงตาเราพอดี นะครับเราเลยมองเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นเหมือนกับมีวัตถุที่เป็นแสงแล้วก็การถ่ายกล้องด้วยมือถือเนี่ยยิ่งก็จะทำให้ เกิดภาพที่ เป็นลวงตามากขึ้น นะครับถ้าเราคิดในอีกประเด็นหนึ่งนะครับอาจารย์น็อต คิดว่านะครับถ้าเราวิเคราะห์ตามหลักเหตุและผลที่มีในโลกมนุษย์ใบนี้เนี่ยก็คือเครื่องบินบินธรรมดาเนี่ยครับนะฮะแต่ว่าที่เรืองแสงได้เนื่องจากว่าพระอาทิตย์อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะที่อยู่ด้านด้านด้าน ด้านด้านหลังของเราเนี่ยไปกระทบแล้วก็ เราก็มองเห็นว่าเป็นตัวที่มันเรืองแสงแล้วก็วิ่งไป นะครับอ่ะอันนี้ก็คือตอนกลางวันแต่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยชัดเจนเครื่องบินก็จะเปิดไฟ นะครับอันนี้ไม่ใช่ UFO ทุกคนบอกว่าเป็นเครื่องบินแน่นอนกระพริบปึ๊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 บอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือคนจะจินตนาการเป็นกระสือกระสือก็แล้วแต่นะครับแต่ตัวเนี้ยเกิดตอนกลางวันเป็นเครื่องบินบินธรรมดาแต่ว่าพระอาทิตย์ที่กำลังอยู่ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยกระทบนะครับก็เลยเกิดแสงแล้วก็วิ่งขึ้นมาแค่นั้นเองครับ